สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม แล้วก็สวัสดีไปทาง YouTube เชฟทิป Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้มาแล้วปฏิทินท้าวเวสที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ ห้าเก้า เข้าตรงๆนะครับ หกห้าห้าหก นะครับ ก็ถือว่าได้บนได้ล่างเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เอาละครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเลข ห้าเก้า นะครับ ตัวเลขในวันที่ก็เข้าตรงๆนะครับ รวมถึง ห้าหก ได้ตัวกลับด้วยนะครับ ตัวเลขที่อยู่ในชุดของตัวปฏิทินนะครับ เอาละครับ มาตามกันต่อสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอนะครับ มาตั้งจิตอธิษฐานนะครับ พร้อมๆกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเปิดดวงเปิดโชคนะครับ เอาละครับ แล้วก็ขอขอความเมตตานะครับ จากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งจิตพร้อมๆกันนะครับเอาละครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการตั้งจิตนะครับ เดี๋ยวเชฟก็จะขออนุญาตเปิดตัวเลขปฏิทินงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับงวดนี้สำหรับปฏิทินท้าวเวสนะครับ จะให้โชคต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเอาละครับในงวดที่ผ่านมานะครับ มีในชุดตรงนี้นะครับ ที่เข้า ห้าหก ได้ตัวกลับ สอง ตัวบนนะครับ ก็จะเป็นในชุดรองนะครับ ก็ถ้าจำกันได้เนี่ยน่าจะเข้าจุดเดียวกันกับงวดก่อนนะครับ จุดเดียวกันนะครับ งวดก่อนก็เข้าตรงตรงนี้นะครับนะครับ งวดก่อนก็เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่อยู่ในวันที่หนึ่งนะครับ ก็เข้าตรงที่ ห้าเก้า นะครับก็มาตรงๆเลยนะครับสำหรับในตัวเลขที่อยู่ในวันที่หนึ่งนะครับ ตัวเด่นก็เข้านะครับ เด่นห้า เอาละครับ เดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับสำหรับงวด สิบหก นะครับ งวด สิบหก ตุลาคมนะครับตรงนี้อาจจะไม่เข้านะครับ ในงวดที่ผ่านมา เดี๋ยวย้อนดูนิดนึงนะครับ ตรงว่ามีจุดไหนที่เข้าตรงนะครับ เนี่ยจะไปเข้าก็ไปเข้าตรง ห้าหก เนี่ยนะครับ ได้ตัวกลับ นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่อยู่ในวันที่หนึ่งนะครับก็ชัดเจนนะครับเด่นห้า เข้าในชุดตรงๆเลยนะครับสำหรับห้าเก้านะครับ เข้าชุดตรงนะครับสำหรับห้าเก้าแล้วครับเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับ ในงวดของวันที่สิบหกนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวเลขที่อยู่ในวันที่สิบหกกันเลยนะครับ นะครับอันนี้นะครับคือห้าเก้า นะครับ เข้าตรง เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันวันที่สิบหกนะครับ อ่าในวันที่สิบหกนะครับตัวเลขก็จะเป็นเด่นหก เด่นสี่นะครับมีหกห้า ห้าสี่ หกเจ็ด เจ็ดสี่ หกแปด แปดสี่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่อยู่ในชุดของวันที่สิบหกนะครับ ก็ ก่อนวันออกพรรษาวันหนึ่งนะครับก่อนวันออกพรรษาวันหนึ่ง นะครับ ก็ก่อนวันพระใหญ่เนาะ นะครับก็จะถือว่า อาจจะได้รับโชคก่อนวันออกพรรษานะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวเลขในวันที่สิบหกกันนะครับ ตัวเลขในวันที่สิบหกนะครับมีเด่น ตัวเด่นนะครับก็คือ แปดสองนะครับตัวเด่นแปดสองมีชุดสามตัวนะครับก็คือหกแปดหนึ่ง หกแปดสอง นะครับ แล้วก็มีชุดเด่นแปดสอง แปดสาม สองสอง แปดเจ็ด แปดห้า แปดหนึ่ง สองเจ็ด สองห้า สองหนึ่งก็คือชุด คือชุด รองนะครับตัวรองนะครับตัวเด่นก็มีแปดสอง แปดสาม สองสองนะครับตัวเด่น นะครับในชุดสามตัวก็คือหกแปดหนึ่งแล้วก็หกแปดสองนะครับอันนี้ก็ เป็นสามตัวสองหางเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมสำหรับปฏิทินท้าวเวสนะครับ แล้วก็ยังมีตัวเลขด้านซ้ายที่ อยู่ใน ตัวเลขเด่นนะครับ ปกติก็จะจับเป็นชุดสองตัวบนนะครับแล้วก็ตัวเลขด้านขวา ที่เป็นชุดสองตัวล่างนะครับ